สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรวุฒิอินทโกนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายของนิสสัน KKT ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของหัวข้อนะครับ การให้คำมั่นสัญญากับลูกค้านะครับ ก็คือผมจะชูมาหนึ่งหัวข้อนะครับ ก็เป็นหัวข้อปัจจัยหลักสำหรับผมเลยนะครับ หลังจากที่ปล่อยรถไปแล้วก็คือหนึ่งเลย หลังจากที่เราปล่อยรถไปแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับนับจากนี้ไปก็คือหนึ่งเลย ก็คือบริการหลังการขายนี่แหละครับ ก็อันดับแรกมันจะมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับของนิสสันเนี่ยก็สามารถดูแลลูกค้าได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่นอกเหนือจากประกันชั้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็จะมี บริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ลูกค้าสามารถโทรใช้บริการได้ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉิน หรือสามารถโทรมาที่ เบอร์ที่บริษัทนะครับก็ได้ หรือจะโทรมาที่ศูนย์ ที่ตัวของผมนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประสานงานช่วยเหลือให้ได้ทันท่วงทีนะครับ เกิดความมั่นใจให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความมั่นใจได้เลยนะครับ หลังจากที่ซื้อรถกับผมไป แล้วก็พอเอาเข้ามาเช็คศูนย์นะครับ บริการในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็เรื่องของอะไหล่เนี่ย ในเรื่องของตัวสินค้าอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ราคาไม่แพงนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คราคาได้นะครับ ในเรื่องของงบประมาณที่จะใช้จ่ายในครั้งต่อไป ก็อันนี้ก็เกิดความมั่นใจเงินในกระเป๋าของเราได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าในตัวของอะไหล่ของนิสสันนั้นไม่แพงนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับของนิสสันของเราที่นิสสัน KKT เนี่ยก็มีอุปกรณ์ ต่างๆ ที่นั่งอาหารเครื่องดื่มมีครบหมดทุกอย่าง อันนี้เกิดความอุ่นใจนะครับ สร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าได้นะครับ อันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้นะครับ พอได้รับการบริการที่ดีแล้ว การดูแลจากพนักงานที่ดีแล้ว ทีนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการ บอกต่อนะครับ เข้ามาซื้อเพิ่มเข้ามาใช้บริการเพิ่มนะครับ เพราะว่า ก็จะเป็นกระบอกเสียงที่ดี ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รับการดูแลและการบริการที่ดีและอบอุ่น แล้วก็ สะดวกสบายก็จะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่จะมอบให้กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ